สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปถ่ายรูปที่ไหนอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้พอดีได้ฉากใหม่มานะครับ ฉากสีฟ้าขาวนะครับ ก็เลยจะมาจัดไฟถ่ายรูปนะครับ ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลูกชายคนเล็กนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้อง Canon หก ดี นะครับ แล้วก็แฟลชหัวค้อนนะครับ บวกกับร่มทะลุก็จะมาถ่ายวันนี้ครับ setting ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้โหมด M นะครับ ใช้ Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ค่า F นะครับ อยู่ที่ เอฟ สอง นะครับกำลังไฟแฟลชก็อยู่ที่ สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวภาพจะเป็นยังไงนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายรูปกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทาคุงมา ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือขาดผู้ช่วยนะครับ ที่จะคอยเล่นกับเด็กนะครับนะไม่งั้นเนี่ยถ่ายเด็กเนี่ยค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีผู้ช่วยเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ มาทาคุง
ไปไปไป
อ่ะทาคุงยืนตรงนี้ โอเค พร้อมยัง
โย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 ไม่ต้องขยับมา
อ่าเอาเอาท่าใหม่ท่าใหม่ทำไง พอดีวันนี้ก็ได้ เสื้อผ้าใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยลองมาถ่ายดูนะครับ
Okay.
ว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นถ่ายครึ่งตัวนะครับ เป็นหลักนะครับ วันนี้ ก็ถ่ายเด็กก็จะท้าทายนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามเอานะฮะ อาจจะไม่ได้ทุกช็อตที่เราถ่ายนะครับ แต่ว่าก็พยายามถ่าย
เขาก่อนเรา
ให้เยอะที่สุดนะครับ
เขาไปใจที่สุด
โอเค อ่าดูดูสักทีอ่ะ หนึ่งสอง
ยิ้มด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรา อ่ะอิ่มด้วยนะต่อไปอิ่มด้วย อ่ะอิ่ม
เอ่อรูปนี้ผมจะลองถ่ายเต็มตัวดูนะครับอ่าพร้อมยัง
อิ่มด้วย อิ่มด้วย มีใครด้วย
ก็เดี๋ยวลองให้เขาใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ที่มีฮู้ดดูนะครับว่าถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค
นี่จังเลย
อ่ะ มองป๊าป๊านะทีนี้
โอเค
โอเคไหมครับ โอเคนะ
เฮ้ยเท่จังเลย
หนึ่งสอง
อย่างนี้นะ อ่ะมองปะปาด้วย หนึ่งสองสาม เออนั่นแหละทำมองปะปาด้วย อืม
นะคุณ
จ้าอี
ครับเดี๋ยวต่อไปจะมาลองถ่ายภรรยาดูนะครับเดี๋ยวขอเวลา setting ไฟใหม่อีกแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็จะมาถ่ายภรรยานะครับเราดูนะครับ setting ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น กำลังแฟลชก็จะเป็นสามสิบสองนะครับ ส่วนค่า F ก็จะเป็นค่า เอฟ สอง นะครับส่วน Speed Shutter ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้อลืมบอกนะครับว่าเลนส์ที่ผมใช้นะครับเป็นเลนส์ฟิกห้าสิบนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่าผมใช้ เอฟ สอง นะครับเดี๋ยวมาดูภาพกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มา โอเคว่ามองเอออะไร ผม <laughs> ผมจะถ่าย ครึ่งตัวนะครับครึ่งตัวเนาะ โอเคหนึ่งสอง โอเคอ่ะหันมาอีกทีนะ หันมาแล้วยิ้ม หนึ่งสองสาม <laughs> ครับเทคนิคที่ใช้ในวันนี้นะครับก็เน้นความสดใสนะครับของความเป็นผู้หญิงนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย เออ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 นั่นแหละ เอาอีกเอาอีก <laughs> โอเคโอเค
จำได้อะ
หันมาอีกทีนะ หันมาแล้วยิ้ม หนึ่งสองสาม เออนี่สวย
ได้ไหม